Yes. Lukta, lukta. สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพ้อกันกับมาดามบ้านนอกนะคะมื้อนี้หลังจากที่บ่ได้เจอกันประมาณสามอาทิตย์นะคะ มีเรื่องราวมากมายนะคะ ที่เฮ็ดให้มาดามบ้านนอกนะบ่มีกำลังใจที่จะทำคลิปนะคะ แล้วก็สิมาเว้าให้อ่า เอฟ ซี ฟังอ่าในคลิปต่อๆไปนะคะ แต่ว่ามื้อนี้มาดามบ้านนอกมาเข้าป่าหาเก็บเห็ดนะคะ <laughs> อ่ามันจะเป็นช่วงอ่าเห็ดจะเบิดแล้วนะคะ ก็เลยจะอ่ามาเลาะเบิ่งนะคะ ทุกคนมาค่ะ มาเลาะเบิ่งเห็ดนำมาดามบ้านนอกนะคะมื้อนี้อากาศดีนะคะ แสงแดดออก ตอนนี้เวลาประมาณอ่าจะบ่ายโมงแล้วล่ะค่ะรอนยาวิโกดาเว
Ska vi gå här?
อ่ะ
Mm.
มาค่ะทุกคนมาลุ้นว่าจะมีเห็ดให้เก็บหรือเปล่า
Sacke. Zacke. Nej, Zacke.
ทุกคนทุกคนเบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะพ้อเห็ดอ่ะคัดคันตะแล่นนะคะ เห็ดดำขาเหลืองนะคะ ทุกคนกำลังงามเลยนะคะ
Nej, Zacke.
อ่าซักเก
Gå bort.
ทิตาทิตาอ่ะพอกะรอนยาพอกะทิตาโอ้ยสวยๆเลยค่ะทุกคนเบิ่งค่ะกำลังสวยนะคะทิตารอนยาทิตาโย
Ja. Jättemycket.
นะคะสวยสวยสวยเลย เอาไปทำความสะอาดบ้าน Vi kan rensa i hemma.
Ja.
อย่าเบิ่งดูค่ะทุกคนเบิ่งดูค่ะ
Massa svamp.
อย่าทิตาทิตารอนยา
Oj!
เมนดมอากามลันนูแต่
Ja.
เบิ่งค่ะทุกคนป้าทิโถงามงามค่ะทุกคนเบิ่งนะคะข่อยคิดฮอดเก็บเห็ดข่อยบ่ได้มาเก็บเห็ดสามอาทิตย์นะคะทุกคน เก็บเก็บค่ะยอเบิ่งค่ะทุกคน สวยๆค่ะทุกคน เบิ่งค่ะเบิ่งงามๆเลยค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งจุ่มนี่ จุ่มนี่ค่ะ มาค่ะบัดนี้มาเก็บกันเลยค่ะ อ๋อ
Eh, äta det sen.
ดูค่ะสวยๆ
Vad är det för svamp?
ค่อยเอา Jag vet inte.
Inte ätbar.
Kan inte, kan ค่อย นี่น่ะ
Det är under hela grenarna. Det är under hela här.
อ๋อ
Och där. Massa. Zacke, kom här.
เห็ดอันนี้เอาไปผัดกะเพราแซ่บๆได้ค่ะทุกคน
Zacke, kom här. Hit. Zacke. Kom här.
เบิ่งดูค่ะทุกคน อันนี้มันจะดอกบานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็สิเอาไปตากแห้งนะคะ เก็บใส่กระปุกไว้ นี่นะคะสแกอินเต
Nej. Inte trampa sönder all svamp.
กำลังพอดีค่ะ เบิ่งค่ะทุกคนข่อยเลี้ยวมาแต่ไกลๆแม่นเห็ด เฮ้ยกำลังงามเลยค่ะ เห็ดเหลือง เบิ่งค่ะทุกคนสวยๆ สีเหลือง แต่ว่าบ่แม่นเห็ดอ่ะมันปูแท้ได้อค่ะเนี่ยอันนี้จะเป็นเห็ดดำขาเหลือง แต่เมื่อนี้มันจะเป็นสีเหลืองนะคะทุกคน งามบ่คะเบิ่งดูค่ะ สวยสวยสวยค่ะทุกคนนั่นนะคะ ดอกกำลังพอดีเลยนะคะเนี่ย ดอกกำลังพอดีนะคะ สีเหลืองสวยๆนะคะ ดอกซ้ำนี่แหละค่ะพอดีพอแซ่บๆ ผัดเนยก็อร่อยนะคะเนี่ย
Det är kantareller här.
Va?
Här är kantarell.
Vad igen?
En gul. Titta.
Wow! <laughs> Jättefin! Ja, wow. Så, ta dem.
Och där är en.
Ja! พอเห็ดมันปูค่ะทุกคน De var liten kamma.
<laughs>
Ni kan ta dem, eller?
Ja, det går.
Ja, ingen fara. Ja. Titta!
Ja, där. Ännu mer.
พอเห็ดมันปูค่ะทุกคน นี่ค่ะ Vad fin!
Ja.
Titta! <laughs> เห็ดมันปูมันจะเหลืองสวยนะคะ สวยโอ้ยเบิ่งค่ะ สวยๆนะคะ หลังสวยเลยค่ะ ค่ะงามๆสวยๆดอกพอดีพอดีค่ะทุกคน
Där.
เบิ่งค่ะทุกคน แต่ว่ามันทรงสิแก่แล้วล่ะค่ะบางนี้ แต่ก็ยังงามอยู่ ตอนยาอยู่แคนพักกระแด
Mm.
ดูค่ะ ดูค่ะ อันนี้สวยๆอยู่นะคะ ทิตาทิตาเบิ่งค่ะทุกคน นี่ นี่นะคะ
Zacke. Kom här. Han springer på egen upptäcktsfärd. <laughs>
ดอกซ้ำนี่แหละค่ะทุกคนพอแสบๆ
Det är där vid gran, eller där också.
Ja, den, titta.
Massa.
Ah, massa, titta.
Ja. <laughs>
Kanske vi måste ta på sig.
Oj.
Oj. Okej, vi kan, vi kan gå tillbaka.
Zacke, kom här.
Vi kan gå tillbaka när vi stora äh, färdigt här. ได้ยินเสียงปืนค่ะทุกคน เก็บหมองนี้แล้วก็สิพากันกลับแล้วค่ะ เพราะว่าเขาล่าสัตว์นะคะ เสียงปืน
Men farfar sa ju att det inte var någon älgjakt nu.
Ja, farfar sagt is på, på måndag.
Ja.
Okej.
Konstigt.
Det är nog ingen fara.
อืม
Det är massa där med.
Ja. ดูค่ะทุกคน ดูค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ พอดีนะคะบ่บ่แก่ปานใด นี่แหละค่ะ มื้อนี้เขาล่าสัตว์ค่ะ บ่คิดว่าเขาสิล่ามื้อนี้เห็น เพิ่นบอกว่าวันวันจันทร์ว่าซั่น ก็เลยชวนกันมา วันนี้พอได้ยินเสียงปืน สองสามนัดล่ะ เก็บหมองนี้แล้วก็สิพากันกลับ บ่เขาไปเลือกดอกย่าน
Tacka efter pinne.
มึงดูค่ะทุกคนหลายคักหลายแน่แต่ว่า มันน่ะ อ่า สีสีเดียวกันกับใบไม้เลยล่ะค่ะหมองนี้
Tacka efter pinne.
<laughs> แอตตะพินนะ
<laughs> Tycker han är gott.
โอ้ย เห็นเหลืองๆแวบๆค่ะทุกคน เหลืองๆแวบๆรอนยาทิตาเอ็นสติกเกน
Oj.
เสียดื้อ โอเคพอกัน
Ja.
Bara en eller?
Där.
Ja, okej.
Sen var en här med.
Mm, mm. Så. โอ้ย มีอยู่นี่น้ำค่ะทุกคนอยู่ข้างล่าง
Oj.
เหลืองร้อยเหลืองอ้อย อ่ะพอกะพอกะ อย่าว่าฟีน Titta.
Ja.
Mm. Så. Fin, fin. โอเค
Mm.
บางนี้ค่ะทุกคนข่อยบ่เห็นข่อยก็เลยเอาขวดน้ำมาตั้ง โอเค
Oj.
พอกัน Titta.
Och där.
Ja. Så jättestora. Så vad fin.
Lite.
<laughs> Så. Jättefin. Titta, de gamla, eller?
Uh,
Men vi kan ta, eller?
jag vet inte. Nej, de är nog...
Okej, dålig. Ja, inte.
Ja.
Kanske här också. Oj, en stycken.
En.
Ja, <laughs> bara.
Där.
Mm. Jättefin. Oh. Ronja, jag sa gura här.
Är det med?
Ja, titta. Inte så mycket, men ett, två, tre.
Ja.
Ja. Jättebra. เสียงนกค่ะทุกคน ตอนนี้ได้เต็มถังได้เต็มกระตาแล้วนะคะ เก็บแป๊บเดียวเองนะคะ เห็ดทัดคันตะแลนหรือว่าเห็ดมันปูดำนะคะ วันนี้ก็สิพากันกลับแล้วนะคะ เพราะว่าได้ยินเสียงปืน คิดถึงทุกคนนะคะ ทุกคนคิดฮอดมาดามบ้านนอกหรือเปล่าคะ
Kom, Zacke. Kom här.
สามอาทิตย์เต็มๆนะคะ ที่มาดามบ้านนอกบ่ได้ลงคลิปยาวนะคะ ก็ได้ลงคลิปสั้นที่เพื่อนสาวมาเยี่ยม ว่าจะลงคลิปยาวที่ถ่ายกับเพื่อนสาวบัดนี้บ่ได้อ่าอ่าเซฟนะคะถ่ายแล้วบ่ได้เซฟ <laughs> เพราะสิเอามาตัดต่อจังได๋คะว่าหาย ก็เลยบ่ได้ลงคลิปนั้นนะคะทุกคน ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีหรือเปล่า คิดฮอดมาดามบ้านนอกแน่เด้อค่ะ มีเรื่องราวหลายๆอย่างที่จะมาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ ตอนนี้ก็ อ่าจิตใจเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ อ่าพยายามมองโลกในแง่ดีแล้วก็ อ่าปลงนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะมาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ
Där.
Ah, ja, vad fin.
แสงแดดนะคะ เมื่อนี้แดดออก ทุกเมื่อน่ะจะ หมอกเยอะมากนะคะ แล้วก็อากาศก็เย็นแล้ว นี่ค่ะได้เต็มถังน้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกกระตาหนึ่งของหลานสาวนะคะ เก็บต่อจากน้อย ก่อนจะกลับบ้าน หมามันได้ยินเสียงปืนมันก็ ย่างหนีนะคะมันอยากกลับบ้านมันก็ย่านคือกัน <laughs> อันนี้มาอยู่เลาะๆบ้านซื่อๆได้อค่ะนี่เพราะว่าบ่เข้าไปไหน ย่านเขาล่าสัตว์นะคะ ก็ได้เต็มแล้วเดี๋ยวเมื่อไม่ก่อน ข้างในมีอีก ค่อยเข้าไป มื้อนี้เอาแค่นี้ก่อน หลานสาวอายุสิบแปดปีค่ะทุกคนแต่ว่าผู้ใหญ่ใหญ่ เขาหุ่นใหญ่พ่อเขาใหญ่แม่เขาใหญ่ ท้องฟ้า ไปค่ะมื้อนี้เรากลับบ้านกันนะคะเก็บได้ หลายเติบอยู่นะคะได้กระป๋องหนึ่งกับกระตาหนึ่ง ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข่อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะมาดามบ้านนอกคิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนนะคะอย่าลืมกันนะคะ รักมาดามบ้านนอกหน่อยๆแต่ว่ารักโดนๆนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Go there. Two stycken. พ่อเฮ็ดอ่ะ มันปูเหลืองนะคะทุกคน ข้างทางกำลังกลับบ้าน